สวัสดีครับอยู่กับครัว
สวัสดีครับ
วอทเดอะแฟม นะครับก็วันนี้มาทำผัดเผ็ดเป็ดใบยี่หร่าครับวัตถุดิบมีอะไรบ้างพ่อวันนี้เรา
ครับผม ครับ หลักๆก็เปิดดูดิก็มี
เป็ด
เนื้อเป็ด
แน่นอนต้องเป็นเป็ดอยู่แล้ว
พอหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะครับก็จะมีกระเทียมพริก
อ่า อ่ะครับ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใบยี่หร่านะครับส่วนเครื่องปรุง
อืม ซีอิ๊วขาวผงนัวแล้วก็น้ำปลานะครับแล้วก็น้ำมัน
น้ำมันหน่อยนึง
เดี๋ยวเราจะตำพริกกระเทียมนะครับพริกประมาณสิบห้าเม็ด
อืมเดี๋ยวพ่อจะหั่นข่าไว้หน่อยนึงนะครับจะใส่ข่าด้วยกระเทียมด้วยนะกระเทียมประมาณยี่สิบกีบ
โอเคครับ
ครับเนาะ
สอง
เดี๋ยวเราจะมีรวนเป็ดด้วยนะครับผู้หญิงเดี๋ยวพ่อจะทุบอีนี่ก่อนเออรอสากกับผู้หญิงนี่ เดี๋ยวเอาเอาตรงนู้นก่อน แล้วพ่อทุบนี่ก่อน
อะไรนะพ่อ แล้วก็กระเทียมนะครับก็หมดเลยก็ประมาณยี่สิบกีบประมาณนี้ โอ้
หินตำไปเลย
ตำแล้วนะ
อืม
ในนี้ก็มี พริกกระเทียมแล้วก็ ข่านะครับ ครับแล้วก็จะรวนเป็ดกันก่อนนะครับเพราะเป็ดมา
เอาครับเอาเอาเป็ดมา แต่เราไม่ต้องใส่น้ำมันเพราะเป็ดมันจะมีน้ำมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะผู้หญิงเราจะรวนไป ให้พอ สุกพอประมาณ เอาใส่ที่พ่อเตรียมไว้เมื่อกี้ใบมะกรูดกับ
ตะไคร้
ตะไคร้ ให้มันมีกลิ่นหอม
อ๋อครับผม
เป็ดประมาณครึ่งโล
อืม
อืมที่ที่ได้มา
ก็มีเดียมมีเดียมกลางๆ
เอาสปาปะตักใส่จานเลยผู้หญิง
ไม่ต้องเอาสุกมาก
อืม
เดี๋ยวเรามาผัดอีกใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ อันนี้รวนก่อน มีกลิ่นหอม
อุ้ย
โอ้ย
เสียดาย เป็ดยังไม่ตายนะเป็ดดิ้น พอพอพอ
เครื่องที่เราตำไว้เมื่อกี้ที่วินตำไว้
อ่า
ผัดผัดกลิ่นมีกลิ่นหอมบอกแล้วพ่อจะเอาเป็ดลงไปอีกรอบนึง
จะพ่อกินออกแล้วหอมแล้ว
กลิ่นหอมแล้วใช่ไหมเอาพอเอาเป็ดลงแล้ว
มา
ปั๊บ
ว้าบ
ปั๊บเดี๋ยวเรา ผัดเข้าไป เว้นปรุงนะพ่อไม่ได้ปรุงนะ
อืม
น้ำปลา
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวโทษทีพ่อพูดผิด
พอพอพอ
พอพอแล้วเค็ม ปลาหน่อยนึง
นิดนึง พอพอพอ
ผงนัว อ่ะช้อนหนึ่ง ชิมก่อนไหม
ฮะว่ามา ช้อนหน่อยวะ
แต่หอมไหมนี่ละ ตะไคร้ใบมะกรูดละ
พอป่ะป่ะ
โอ้โอ้
ผงนัวผงนัว
โอ้หอมแล้วอุ้ย เอา เอาผัดยี่หร่า สูตรของเขา
โอ้ย กลิ่นมันเหมือนห่อหมกเลยวะใส่นี่ไป
เหรอ ที่เราไม่ได้ใส่น้ำน้ำเนื้อเป็ดออกใช่ไหมผู้หญิง
อืมไม่ได้ใส่น้ำเลยน้ำเนื้อเป็ด
อืมเพราะตอนแรกเป็ดมันมีมันนะพ่อเลาะเลาะมันออกหน่อยนึง
อืม
อืม ได้เวลาชิม
ชิม
กิน
กินเลย
อืม
โอ้ยชิว
เป็นเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม
ง่ายๆ เป็นว่า
อืมอร่อย ใช้ได้
อืม
ต้องกินกับข้าวพอดี
อืมเนี่ย
กินข้าวมาหรือเปล่าเราไม่กินข้าวเลย
อืม
ชิมอย่างเดียว
ชิมหนึ่งเดียว
มันหอมตะไคร้ด้วยที่เรารวนเข้าไปกับใบมะกรูดอืม
อืม อืมแต่มันนิ่มเลยวะ
อืม ปกติเป็ดมันจะเหนียวนะที่พอหั่นเป็นชิ้นแล้วเราไปรวนพอรวนปุ๊บมันทำให้เนื้อมันนุ่ม อร่อย
โอ้นิ่มเลย
อืม
อือหือ
ใช้ได้
สุดยอด
สุดยอด
อืมมีข้าวหน่อยนะ
อืม
อือหือ
แบบผัดเหมือนเราออกผัดแห้งๆนี่ไม่ขนาดไม่ได้เติมน้ำมันเติมน้ำ น้ำจากเนื้อเป็ดออก
อร่อยเลยอ่ะ
อืม แต่ไม่เผ็ดจี๊ดจ๊าด
อืม
ใช่ไหมเราไม่ได้เน้นพริกเท่าไหร่กี่เม็ดสิบห้าเม็ด
พอดีพอดี ครับ
อืมแต่มันจะได้มีกลิ่นเผ็ดของใบยี่หร่า อืม หอม อร่อย
อือหือ สุดยอด
อร่อยครับ
เออ ถ้ามีข้าวอ่ะแต่ถ้ากินอย่างเงี้ยมันออกแบบเค็มๆใช่ไหมต้องกินกับข้าว
นิดนึงใช่
ใช่ครับผม หืมกินก่อน เออกินเปล่าๆก็อร่อยอยู่นะนี่
แต่เผ็ดเราเนื้อมันนุ่มเนี่ยพูน
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่รวนมันน่าจะเหนียวนะเราไปรวนก่อนมันเลยไม่เหนียว
ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับกับ
อืม ผัดเผ็ดเป็ดใบยี่หร่า
อ่า ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
อืม
กดแชร์
ครับ
แล้วก็คอมเมนต์ว่า ทำอะไรกินต่อหรืออะไรยังไงก็ได้
อืม
และอย่าลืม รอติดตามคลิปต่อไปว่าทำอะไรกินอีก
โอเคได้ครับ
ครับผมวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ
ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ